สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาคุณก้าวเข้าสู่เรื่องราวที่ไม่ใช่แค่ข้อมูลทั่วไป แต่คือสิ่งที่จะเปลี่ยนมุมมอง และทำให้คุณเข้าใจความจริงในอีกระดับหนึ่ง ทุกวินาทีต่อจากนี้ คือสาระสำคัญที่เราตั้งใจนำเสนอเกี่ยวกับ การค้าชายแดนและอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน ลาวกับเวียดนามและไทย ในฐานะศูนย์กลางโลจิสติกส์ ยุคของการค้าข้ามพรมแดนที่เติบโตเร็วที่สุดในภูมิภาค ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา คาบสมุทรอินโดจีน ได้กลายเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่มีการเติบโตของการค้าชายแดน และอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดน สูงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มประเทศ ลาว เวียดนาม ไทย ซึ่งกำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์อย่างต่อเนื่อง ทั้งถนน รถไฟ ด่านศุลกากร และระบบดิจิทัล ทำให้ภูมิภาคนี้มีศักยภาพสูงในการเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์แห่งใหม่ของ AEC บทความนี้จะพาเจาะลึกโครงสร้างการค้า ความได้เปรียบเชิงภูมิศาสตร์ ปัจจัยผลักดันด้านดิจิทัล โอกาสอีคอมเมิร์ซ และแนวโน้มอนาคตที่สำคัญของภูมิภาคลาว เวียดนาม ไทย ส่วนที่ 1 โครงสร้างการค้าชายแดนในสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ 1. ลาว ประเทศไร้ทะเล สู่ประตูการค้าใหม่ของภูมิภาค แม้ลาวจะเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล แต่ด้วยทำเลที่เชื่อมติดทั้งจีน เวียดนาม ไทย กัมพูชา และเมียนมา ลาวจึงถูกยกให้เป็น Land Link Country แห่งใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดเด่นสำคัญ ทางหลวงหมายเลข R12 R9 R3 เชื่อมจีน ลาว ไทย เวียดนาม โครงการรถไฟลาวจีน เชื่อมคุนหมิง เวียงจันทน์ ไทย ด่านสำคัญเช่น ด่านหนองคายท่านาแล้ง ด่านเดียนเบียนพงสาลี ด่านลาวบาว ลาวบาว การมีเครือข่ายเชื่อมหลายประเทศทำให้ลาวเป็นจุดผ่านสินค้าที่สำคัญของภูมิภาคอย่างแท้จริง 2. เวียดนาม โรงงานของอาเซียน และศูนย์กลางการส่งออกสู่โลก เวียดนามเป็นประเทศที่มีการเติบโตของการส่งออกเร็วที่สุดในอาเซียน โดยเฉพาะสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทอ อาหารทะเล และมอเตอร์ไซค์ แถมยังมีท่าเรือน้ำลึก เช่น ไฮฟอง ดานัง และไส้ง่อน เป็นประตูการค้าสู่ตลาดโลก ความสัมพันธ์กับลาวสำคัญอย่างไร เวียดนามต้องการพื้นที่ผ่านลาวเพื่อเข้าตลาดไทยพม่า สินค้าลาวจำนวนมากใช้ท่าเรือเวียดนามเพื่อออกสู่ตลาดสหรัฐถึงยุโรป เขตเศรษฐกิจชายแดน เช่นลาวบาว ดันสาวัน กลายเป็นฐานร่วมผลิตค้าปลีก เวียดนามจึงเป็นพี่ใหญ่ด้านอุตสาหกรรมที่เสริมระบบการค้าลาวอย่างมีนัยสำคัญ 3. ไทย ศูนย์กลางโลจิสติกส์และฐานอีคอมเมิร์ซที่แข็งแรงที่สุดในภูมิภาค ไทยมีโครงสร้างพื้นฐานโลจิสติกส์ดีที่สุดใน CLMVT โดยเฉพาะด่านหนองคาย ด่านมุกดาหาร ด่านเชียงของ ด่านแม่สอด ไทยมีภูมิทัศน์อีคอมเมิร์ซที่สุกงอมที่สุด โดยมี Shopee, Lazada, TikTok Shop, Line Man, Flash Express สนับสนุนระบบขนส่ง ทำให้ไทยเป็นฮับการจัดการสินค้าที่สำคัญของลาวและเวียดนาม
ส่วนที่ 2 โอกาสทางเศรษฐกิจจากโลจิสติกส์ยุคใหม่ 4. รถไฟลาวจีน ตัวเร่งปฏิวัติทิศทางการค้าทั้งภูมิภาค รถไฟลาวจีน ซึ่งเปิดใช้งานในปี 2021 เชื่อมคุนหมิง เวียงจันทน์ ทำให้เกิดผลกระทบสำคัญ ขนส่งสินค้าจากลาวไปจีนเร็วขึ้นจาก 48 ชั่วโมง เท่ากับ 15 ชั่วโมง ค่าขนส่งถูกลงกว่าเดิมมาก ทำให้ลาวเป็นทางผ่านสินค้าจากเวียดนาม ไทย ไปจีนได้สะดวก เพิ่มศักยภาพด้านสินค้าการเกษตร เช่นกล้วย น้ำมันกลั่น ยางพารา ระบบรางนี้ทำให้ลาวไม่ใช่ประเทศปรับตัว แต่เป็นผู้เล่นสำคัญในการค้าอาเซียนจีน 5. การพัฒนาท่าเรือบก Dry Port และด่านศุลกากรดิจิทัล ลาว พัฒนาท่าเรือบกทานาแล้ง ทานาเลง Dry Port ซึ่งเชื่อมกับหนองคายของไทย ทำให้ระบบศุลกากรรวดเร็วขึ้น สินค้าจีน ลาว ไทย สามารถขนผ่านทางรางได้วันละหลายรอบ ส่งออกไปท่าเรือแหลมฉบัง หรือท่าเรือเวียดนามได้ภายในวันเดียว เวียดนามเองก็เร่ง Digital Customs เช่นระบบ VNACCS e-Customs ช่วยทำเอกสารภายในไม่กี่นาที 6. โลจิสติกส์แบบ Multimodal รถ ราง เรือ เส้นทางสำคัญที่กำลังก่อรูปเป็นโครงข่ายส่งออกขนาดใหญ่ ได้แก่ จีน ลาว ไทย ทางรางบวกรถ เวียดนาม ลาว ไทย ทางถนน R9 สู่ท่าเรือดานัง ไทย ลาว เวียดนาม ออกสู่ทะเล ผ่านท่าเรือดานัง หรือไฮฟอง สิ่งเหล่านี้ทำให้ผู้ประกอบการมีต้นทุนที่ถูกลง และการขนส่งแบบเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบ Multimodal Transport กลายเป็นมาตรฐานใหม่ ส่วนที่ 3 E-commerce ข้ามพรมแดน ดาวเด่นการค้าชายแดนยุคดิจิทัล 7. ทำไม E-commerce ในลาว เวียดนาม ไทย ถึงเติบโตเร็ว ปัจจัยหลัก การเข้าถึงสมาร์ทโฟนสูงกว่า 80 ถึง 90%ในหลายเมือง การขยายบริการขนส่งด่วน Flash J&T Kerry TikTok Shop และ Live Commerce ทำให้เกษตรกรขายตรงสู่ผู้บริโภคได้ การชำระเงิน QR Code จีน ไทย ลาว เวียดนาม เชื่อมกันมากขึ้น E-commerce กลายเป็นแรงผลักสำคัญของการค้าชายแดน โดยเฉพาะสินค้าเกษตร และสินค้าชุมชน 8. จุดแข็งของแต่ละประเทศใน Cross Border E-commerce ลาว สินค้าเกษตรคุณภาพสูง เช่นกาแฟปากซอง ข้าวเหนียว ผักผลไม้ ตลาดยังไม่อิ่มตัว มีโอกาสเติบโตสูง เวียดนาม โรงงานผลิตสินค้า OEM ขนาดใหญ่ สินค้าราคาต้นทุนต่ำ แข่งขันได้ในตลาดโลก ไทย ระบบคลังสินค้า Fulfillment ที่ดีที่สุด ระบบขนส่งด่วนพร้อมเข้าประเทศเพื่อนบ้านได้ภายใน 24 ชั่วโมง 3 ประเทศจึงเสริมกันอย่างลงตัวใน Value Chain 9. ตลาดหลักที่เติบโตจาก e-commerce ข้ามพรมแดน สินค้าแฟชั่น รองเท้า อาหารแปรรูป ของฝาก สินค้าเกษตรสด อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ เวียดนาม ผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทย กาแฟลาว ข้าวเหนียวลาว โดยเฉพาะ TikTok Shop ทำให้เกิด Cross Border Live Sale จากไทยไปลาวเวียดนามทุกวัน ส่วนที่ 4 โอกาสและความท้าทาย 10. โอกาสที่ใหญ่ที่สุดในยุคนี้ ก่อสร้างคลังสินค้าใกล้ชายแดนลาว ทำบริการ Fulfillment สำหรับผู้ค้าออนไลน์ลาวและเวียดนาม ส่งออกผลไม้ไทยผ่านลาวไปจีน ร้านค้าลาวสั่งสินค้าจากไทยส่งข้ามแดนแบบ Same Day แพลตฟอร์ม e-commerce ลาวที่เริ่มเติบโตเช่น Loca Market TikTok การกลายเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์อาจทำให้ 3 ประเทศนี้เป็นมินิ EU ทางเศรษฐกิจในอนาคต 11. ความท้าทายที่ต้องจับตา กฎศุลกากรบางด่านยังล่าช้า การเชื่อมโยงข้อมูลดิจิทัลระหว่างประเทศยังไม่สมบูรณ์ ต้นทุนโลจิสติกส์ของลาวยังสูงกว่าไทย แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซลาวยังพัฒนาไม่เท่ากับประเทศเพื่อนบ้าน แต่หากปรับปรุงได้ก็จะผลักดันการเติบโตได้มหาศาล ส่วนที่ 5 ภาพอนาคตของลาว เวียดนาม ไทย ในฐานะศูนย์กลางโลจิสติกส์ 12. การเกิดขึ้นของเส้นทางทองคำ Golden Corridor คาดว่าอีก 3-5 ปี เส้นทางสำคัญที่จะเติบโตคือ จีน ลาว ไทย มาเลเซีย ผ่านรถไฟลาวจีน ไทย ไทย ลาว เวียดนาม ผ่าน R9 สู่ท่าเรือดานัง ลาวเป็นเกตเวย์สินค้าจีนสู่ AEC ลาวกลายเป็นรัฐยุทธศาสตร์ที่ไม่มีใครมองข้ามได้อีกต่อไป 13. ภูมิภาคนี้จะเป็นคลังสินค้ากลางอาเซียนได้อย่างไร ด้วยการร่วมมือ ระบบศุลกากรอัตโนมัติ การลงทุนท่าเรือบกเพิ่มเติม การเปิดเส้นรถไฟไทยลาวเวียดนาม การยกระดับมาตรฐานคลังสินค้าเย็น โคเชน สามประเทศจะตอบโจทย์การส่งออกสินค้าเกษตร อาหารไปยังจีนและตะวันออกกลางได้อย่างยอดเยี่ยม บทสรุป การค้าชายแดนและอีคอมเมิร์ซข้ามพรมแดนระหว่างลาว เวียดนาม ไทย กำลังเข้าสู่ยุคทอง การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางบก ราง ดิจิทัล ช่วยให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นจุดเชื่อมโลกกับอาเซียนอย่างแท้จริง ในอนาคต คาด ว่า
Logistics network in Indochina has expanded significantly, with key investment opportunities highlighted in these regions.
ลา วจะเป็นใจกลางการคมนาคม เวียดนามเป็น ฐานการผลิตระดับโลก ไทยเป็นศูนย์กลางโลจิสติกส์และอีคอมเมิร์ซ เมื่อสามประเทศเสริมกันได้อย่างลงตัว ภูมิภาคอินโดจีนจะเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจยุคใหม่ที่ทรงพลังที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชีย ขอบคุณที่อยู่ร่วมเดินทางจนถึงวินาทีสุดท้าย เราจะกลับมาด้วยสิ่งที่ลึกกว่า แกร่งกว่า และมีคุณค่ามากกว่าเดิม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องของเราด้วย แล้วพบกันในภารกิจต่อไป ขอบคุณครับ